ครับเป็นเป็นยังไงบ้างอะไรเลยครับต้องวันเด็ดดีครับก like ็ตื่นเต้นมากมากเลยครับที่มาร่วมโปรเจกต์นี้ครับผมอย่างแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องด้วยนะครับที่ให้โอกาสโบได้มาลองรับบทอะไรที่มันท้าทายกับตัวเองมากๆที่ไม่เคยเล่นเลยอย่างงี้ครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับใช่ครับผมเป็นซีรีส์ไวองแรกนะครับผมที่ได้เล่นเลย นี่ก่อนหน้านี้เราเคยได้ดูบ้างแบบจริงๆก็เคยมีออดูผ่านๆบ้างครับแต่แบบไม่ได้เข้าไปดูแบบเจาะลึกอะไรเงี้ยครับก็จะเห็นแบบเพื่อนๆในวงการนี่แหละครับแสดงการแสดงว่าเราก็ไม่ติดม่ฉาก NC ฉากล็กซีนอย่างเงี้ยไม่ติดครับไม่ติดไม่ติด <c oughs> ลองดูลองดู <c oughs> เพราะว่าเรามีอาชีพเป็นนักแสดงนะครับเราก็อยากลองแบบเรียนรู้บทใหม่ๆอะไรครับทุกอย่างเป<ม>็นการท้าทายของอาชีพเรา มันจะแตกต่างจากที่เราเคยเล่นมาไหม NC ระหว่างซีนีวายกับ NC ละครปกติอืไมววไม่แน่ใจครับด้วยความที่ว่ายังไม่ได้ทดลองลงไปเจออะไรอย่างงี้แต่คิดว่าไม่น่าแตกต่างนะ <c oughs> เพราะว่าสุดท้ายเราทุกคนก็คือคนอะไรอย่างเงี้ยครับ <c oughs> มีความรู้สึกเหมือนกันจริงๆมีความกังวลมาการที่บอกว่าเขาเล่นซีรีวายมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปทุกนยงจริงๆแอบกังวลนิดหน่อยครับเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นบทที่แปลกใหม่กับเรามากเราไม่เคยเจอเจอบทแบบนี้เลยแต่พอ ได้รับเลือกแล้วเนี่ยครับก็สึกว่าเราทําให้เต็มที่ครับผมไม่กังวลเลยครับแต่สิ่งที่ไม่ต้องกังวลก็คือถ้ามีอฉาวที่แบบว่าจะต้องแบบว่าเออถอดเสื้อเพราะว่าเรารูกแล้วลุกขอหน้าศุกรเราก็เออทำไม่ดีนครับดิฟกาแฟครับบนเรือหลายคนเข้าไปแซวนะเยอะเยอะมากครับ <c oughs> แล้วก็มีคน ทักมาหาเหมือนกันครับว่าโอ้โหดิฟกาแฟนี่ต้องขนาดนี้เลยหรออะไรเงี้ยทักมานี่คือเหมือนว่าไดเล็กมาเลยเห,รหรือว่าไดเล็กมาครับแบบมีพี่ๆไทยช่องก็ทักมาเหมือนกันนะครับระบุบได้ไหมพี่คนไหนที่รู้สึกว่าเขาเป็นหัวงกันดิฟก,กาแฟของเราสุดมีมีแม่อ้อยครับแม่อ้อยทักมา,อา <laughs> บอกว่า โอ้ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ,เ,อ,อเราก็บอกเอ้ยเ,ออเราไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างงี้เราอยู่บนเรือ,อ,อครับผมจริงจริงพอดิบแล้วกาแฟมันขมหรือกาแฟมันหวานหรือกาแฟมันยังไงกาแฟมัน <c oughs> ละมุนครับมันนวลครับรพอคุณพอคุณแซวมวกๆามันขืนครับน,น, <c oughs> นิดนึงครับกไม่ได้ผอบ่อยองี้ใช่ก็นานๆทีครับจริงๆไม่ค่อยอยากถอดบ่อยเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ออกกังกกยเลยครับขนาดไม่ได้ออกเนี้ยอันนี้คุณเตรียมไงเตรียมกัว ป้าก็ปกติแล้วออกกําลังกายแบบปีนผาอะไรครับก็เลยมีหุ่นที่ดูโอเคครับจริงๆเราเป็นคนอบกําลังกายบ่อยเนี่ยเออก็ถ้าว่างก็ออกตลอดครับผมก็จะมีแบบเข้าร้านทํากาแฟแล้วก็ไปปีนผาอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างพอมันปีนแบกดีอย่างเงี้ยเราจะแบบว่ามุ่งมั่นที่แบบว่าตั้งใจในการที่ออกกําลังกายเพื่อที่จะแบบว่า เอาเป็นว่า,วาถ้าว่างก็จะออกแล้วกันครับ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงานเยอะมากมากครับผมริ่ๆมันยากมาานันสำหรับเราก็จะออกกําลังกายก็มันต้องกินเีิ่มันยแบบว่ายิ่งขึ้นมายากมากเพราะว่าอย่างโตนะครับถ้าไม่ออกกําลังกายเนี่ยหุนก็จะฟีบทันทีเลยครับแบบเห็นได้ชัดว่าไม่สองวันเลยคือถ้าสมมติว่าเราไม่ออกกําลังกายเนี่ยกินเท่าไหร่ก็จะไม่ขึ้นครับยิ่งตัวเล็กลงเรื่อยๆแสดงว่าเราเป็นคนที่แบบผ่านเรื่องปล่า เพราะพังเร็วครับเหมือนเมตาบอลิซึมมันพังแล้วครับมันโอเวอร์โหลดไปแล้วเราเพิ่งอายุไม่เท่า <laughs> ไหร่นะครับมันพังไปขนาดนั้ลหรือใช่ครับเพราะด้วยความที่เมื่อก่อนเป็นนักแบดนะครับก็ตีแบดวันละสิบชั่วโมงไงครับเมตาบอลิซึมเลยพังอะไรนี้มันต้อง <laughs> ม,มีวิธีเทคนิคอะไรเพิ่มให้มันดูแบบว่าใหญ่ขึ้นเ,ออเล่นกีฬาอย่างเดียวเลยครับแล้วก็กินเยอะๆครับทําได้แค่นี้เลยทำไมการเล่นกาแฟแต่ว่าหลายคนเขาเ่าโฟกัสกว่เ โป้ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคนอื่นโฟกัสตรงไหนครับแต่โป้ตั้งใจดิฟกาแฟมากๆครับเราอยากให้โฟกัสตรงไหนโฟกัสการดิฟกาแฟโฟกัสที่ทะเลหรือว่าขอบเรือคือตอนนั้นเนี่ยโป้แบบตั้งใจดิฟมากๆเลยแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอดิฟกาแฟเหรอไม่เห็นกาแฟเลยบคนคอมเมนต์แต่ว่าจองบาริสต้าบาริสตาไหนบ้าก็จองบาริสต้มีมีมีข้อพิสูจน์มูลครับ อะไรนะครับตกงานที่เราโอ้ก็ตกใจเหมือนกันครับไม่คิดว่าคนจะโฟกัสที่เราขนาดนั้นคือจริงๆเราตั้งใจดิฟกาแฟมากๆเลยเพราะว่าเราอยากให้คนได้กินแบบอะไรที่มันอร่อยครับผมขมเมนต์แปลกๆไม่มีนะครับแม้ว่ามีคนแค่แบบเอ้ยกาแฟอร่อยดูน่าอร่อยจังอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วถ้าจะไปชิมกาแฟต้องไปชิมที่ไหนก็ไปชิมที่ร้านได้ครับผมอาโดนคาเฟ่ครับผมู ซูวิครับ <laughs> หรือย่งยัสสมกุ๊กโกแมป <c oughs> ครับอันนี้ลครถ่ายไป็นย่งงอ๋อไลลาภาคสนะครับผมก็ ยังประมาณอยู่กลางเรื่องได้ครับผมก็ใกล้ออนแอร์แล้วเหมือนกันครับผมจริงๆแล้วตัวเรากดดันแม้เพภาคหนึ่งที่มันแบบประสบความสำเร็จที่แบบเกินคาดกดดันมากแต่ก็รู้ว่าพอบทภาคสองมาเนี่ยแล้วก็เราแบบเวิร์คช็อปกันมาเยอะมากเราตั้งใจทําง,งานมากมากรู้สึกว่าไม่กลัวไม่ก,มกังวลเลยครับเชื่อว่าดีกว่าภาคหนึ่งแน่นอนผมเนี<ฮ>่ยอมกับวันทองวันรัเงี้ยเออผมไม่ยอมไปแย่งพี่ตรงตรงไปแย่งเราก็เป็นเพื่อนกันรเราทํางานร่วมกัน แต่ทั่เขาเซตติ้งภาคแรกมันค่อนข้างที่แบบว่าประสบความสำเร็จมากนัแล้วภาคสองมันเป็นความวิใจเราอยู่แล้วจริงๆก็กดดันนะครับพ<า>อภาคแรกทํามาได้สูงขนาดแล้วพอเกิดภาค2เกิดขึ้นเนี่ยครับเราก็แอบ,บหวั่นใจเหมือนกันแล้วกันที่แบบถ้าไม่ดีเท่าภาคแรกเนี่ยเราก็จะเสียใจอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าจากที่เราทํางานมาทั้งหมดเราเชื่อว่าดีกว่าแน่นอนครับพอสแสางควาดูมดูดลูกแล้วมันโอเคมันดูมันมันสนุกมากมันมันดีมากๆครับมีสปอร์ตอหมว่ามันจะแบบว่าว้าวอ่ะภาคแรกยังไงเอ่อ นิดนึงแล้วกันครับมี CG เยอะขึ้นครับมีตัวละครเยอะขึ้นมีอะไรให้ว้าวตลอดเวลาครับผมทุกๆแบบ5นาทีเลยว้าวตลอดแน่นอนพูดขนาดนี้เป็นความหรือช่องกันนะโอ้คอนเทนต์เพิ่มขึ้นกดดันแล้วเนี่ยแสดงว่ามันก็ต้องแบบว่ามีเตรียมแต่ว่าถ้ามันดีมันก็ต้องมีสายต่อเลยใช่ไหมไม่ติดก็อาจจะมีครับต้องดูว่าทันไม่ทันเพราะซีจีเยอะมากจริงครับมีสลิงด้วยมีแอคชั่นเยอะมากครับ พร้อมครับร่างกายต้องพร้อมตลอดครับะรจะได้ยุ่เมื่อไหร่ก็คาดว่าน่าจะกลางปีนี้ครับผมของไลลาภาคสองนะครับ